สวัสดีครับนะครับจากเพจซื้อขายโดรนมือหนึ่งมือสองล้มเก้านะครับ วันนี้นะครับผมมาทำการทดสอบนะครับ DJI Spark Combo นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในชุดมีอะไรบ้างนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าลายเคปล่านะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวลำนะครับ ตัวลำตัวนี้จะเป็นลำสีขาวนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นลำสีขาวมีตัวล็อกกิมบอลนะครับ ครับมอเตอร์ก็สวยครับ ตัวลำไม่มีตำหนินะครับขาวๆเนียนๆนะครับตัวนี้ ตัวหนังสือยังคมชัดปกตินะครับ ครับ ผมดูตำหนินะครับมีไหมครับอ๋อจะมีตำหนิตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ครับอันละหกสิบบาทสามารถสั่งได้ Lazada ก็ได้ครับหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้ครับไม่มีผลนะครับ ครับอันนี้ตัวลำสีขาวนะครับ ครับ กล้องสวยๆครับ ครับอันนี้ตัวลำนะครับ ต่อไปนะครับ รีโมทนะครับ รีโมทก็แบตเต็มปกตินะครับปุ่มคมนะครับ ตัวหนังสือชัดนะครับ นี่ครับ อันนี้รีโมทนะครับ สภาพสวยครับรีโมท ต่อไปนะครับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะมีสองก้อนครับแต่จะมีหนึ่งก้อนนะครับที่ มีอาการเริ่มบวมอ่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่แปดสิบสี่รอบชาร์จนะครับก้อนนี้ปกติดีนะครับเซลล์แข็งๆนะครับ ราคาเอ่อรอบชาร์จอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดรอบชาร์จนะครับเป็นแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ สามารถใช้ได้เอ่อสามารถใช้งานได้ปกติทั้งสองก้อนนะครับ รวมถึงก้อนที่บวมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อชุดชาร์จนะครับ ก็จะมี ชุดชาร์จนะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับสายไฟนะครับ แล้วก็ จะมี hub ชาร์จ combo นะครับตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จพร้อมกันได้สามก้อนนะครับ ต่อไปนะครับ จะมีเป็นตัว รองจอดนะครับ ตัวนี้นะครับจะมันจะทำให้ตัวลำสูงขึ้นจากพื้นนะครับก็คือเหมือนว่าสามารถลงจอดสนามหญ้านะครับ ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่โดนกล้องนะครับจะสูงๆอย่างนี้นะครับถ้าใส่ไปแล้วตั้งอย่างนี้ นะครับถ้าใส่ใส่อย่างนี้ นะครับสี่ขานะครับมันก็จะสูงนะครับ แล้วก็มีใบพัดสำรองนะครับ หนึ่งคู่นะครับใบพัดสำรอง แล้วก็จะมีสายครับ เป็นสายมินิเอ่อ สาย Micro usb นะครับ ตัวนี้จะไว้ชาร์จรีโมทนะครับ ต่อไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบบินให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่แบตก้อนที่บวมให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วกดให้แน่นๆนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับกดหนึ่งทีกดค้างนะครับ รีโมทเหมือนกันครับกดหนึ่งทีกดค้างนะครับ ต่อไปนะครับทำการนะครับเข้า Wi-Fi นะครับ เข้า Wi-Fi แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า Spark อาร์ ซี นะครับ ค้นหาคำว่า Spark อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยการใส่รหัสนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองรอบนะครับ ซึ่งรหัสจะอยู่ด้านหลังรีโมทนะครับ พี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราเข้ารหัสแล้วนะครับ ก็ไปที่แอป DJI Go โฟร์ นะครับ เป็นแอปควบคุมของ DJI Spark นะครับ DJI Go โฟร์ นะครับ นี่ครับ หน้าจอเขาจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แล้วก็กด Go เข้าไปนะครับ ก็อันนี้เรากดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จี พี เอส ขึ้น สิบ ดวงครับ จับ จี พี เอส เร็วมากครับตัวนี้ ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบบินให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าวิดีโอสักครู่นะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ก็เลื่อนจอยสติ๊กนะครับ เข้ามาหาตัวนะครับ อันนี้คือการสตาร์ทเองครับ หรือว่าเราจะขึ้นแบบ auto ก็ได้ครับ กดลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็สไลด์ไปทางขวานะครับ เครื่องจะทำการสตาร์ทและบินขึ้น หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ครับ ที่เขาเตือนนะครับ คือเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ เซ็นเซอร์เตือนปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองบิน บินขึ้นไปสูงๆนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะบินที่ความสูง สามสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ แต่ผมจะเดินหน้านะครับ ผมจะใช้เป็นโหมดธรรมดานะครับ ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ผมบินไปที่ความไกลนะครับ ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ กล้องนิ่งปกตินะครับ เดี๋ยวแพนขวานะครับ อ่าครับ ตอนนี้ผมบินที่ความไกลนะครับ ห้าสิบสี่ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนขวานะครับ แพนซ้ายนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมบินที่ความไกลนะครับ สิบเจ็ด เมตรนะครับ สัญญาณก็ปกติเลยนะครับ สัญญาณดีมากครับ สำหรับ dji Spark ลำนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินหน้าไปอีกหน่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับความไกลอยู่ที่ แปดสิบสาม เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็การแพนกล้องนะครับ สัญญาณดีครับผม จี พี เอส อยู่ที่ สิบเจ็ด ดวงนะครับ สำหรับบินในกรุงเทพผมว่า สิบเจ็ด ดวงเนี่ย ถือว่าสัญญาณค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับ การแพนขึ้นลงก็ปกตินะครับ แพนซ้ายแพนขวาให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ผมผมดันไปสักหนึ่งร้อยเมตรดีกว่านะครับ ให้ดูนะครับ ระยะทาง อยู่ที่ หนึ่งร้อยเมตรครับ นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเมตร หนึ่งร้อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เมตรครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ผมบินไป หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับ สัญญาณดีมากครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า กด Return to Home นะครับ โดยการเรียกโดรนกลับมาที่เดิมนะครับ การกดปุ่มลูกศรลงแล้วก็เป็นรูปตัว H ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ครับ นี่ครับ นะครับ ตัวลำก็จะหันกลับมานะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่ครับ มาเขากลับมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะทำการลงจอดที่เดิมนะครับ ตรงจุดนะครับ ที่เขาขึ้นนะครับ โดรนอยู่ด้านบนนะครับ เขาจะทำการ landing นะครับ เขาจะหาตำแหน่งนะครับ จุดที่เขาขึ้นนะครับ นะครับ เขากำลังลงมาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้จับรีโมทนะครับ แต่ผมจะทำการกดยกเลิกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูความนิ่งนะครับ นะครับ อันนี้คือ stop แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากนะครับที่บินไปประมาณนะครับ หกนาทีนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เซ็นเซอร์ปกตินะครับ ตัวนี้ Return to Home นะครับ ลงจุดตรงนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะลงจอดนะครับ อ่านะครับ ผมก็ได้ทำการลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจร้านนะครับ ซื้อขายโดรนมือหนึ่งมือสองร่มเกล้านะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ส่วนราคานะครับ ลำนี้นะครับ จะเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หากลูกค้าสนใจก็เข้ามาชมก่อนนะครับ ที่ทางเพจร้านนะครับ อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อนะครับ เป็นช่องทาง YouTube นะครับ อ่า ผมจะลงคลิปนะครับ อ่า ในการรีวิวโดรนนะครับ การใช้งานนะครับ ก่อนส่งลูกค้าทุกลำนะครับ ก็ฝากลูกค้าครับ เข้าไปกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ชื่อช่องครับ DJI โดรนรูปภาพมุมสูงสตอรี่นะครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ